สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เราตัดมาก่อนได้แล้วครับหนึ่งคน กำลังคิดอยู่เลยครับว่าจะดันเข้าเลยดีหรือเปล่า อ่า เป็นยังไงล่ะ ได้ระเบิดฟรีมาแล้วครับ ไม่นะครับ ได้แอสซิสต์เฉยเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โห อุตส่าห์ยิงไปตั้งเยอะครับ ผมคิดว่าผมไม่เล่นแล้วดีกว่าครับ ตรงคอมเนี่ย ย้ายที่เล่นเลยดีกว่าท่านผู้ชม
งง
ผมยิงอย่างลมเลยอ่ะเมื่อกี้ท่านผู้ชม ศัตรูจะเดินตัดหรือเปล่าล่ะเฮ้อ ผมอุตส่าห์เล่นไวแล้วนะครับ อ่า โอเค โอ้โห เราค่อยๆเล่นได้ครับท่านผู้ชม ไม่มีความจำเป็นต้องรีบครับ
そうか。
คนในคอมถือว่าเจ็บมากครับท่านผู้ชม เหมือนผมได้ยินเสียงเท้าเพิ่มด้วยนะครับเนี่ยเมื่อตะกี้นี้ รอดตายแล้วว่ะเฮ้ย ผมเจอหน้ากากคนรวยเล่นเข้าให้แล้วไงครับท่านผู้ชม ให้ตายเถอะแสงสองลูกผมเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ย
Double kill.
งานหยาบแล้วไง เออ ผมตัดให้ก่อนแล้วครับหนึ่งคน รอด้วยครับเพื่อน ผมกำลังวิ่งตามหลังนายอยู่ครับ อ่า เรียบร้อยเพื่อนเราตัดไปแล้ว มั่นใจได้เลยครับว่าเขามีระเบิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เอ็งมีระเบิดแพทหน้ากาก จี ดี เอ็งก็มี เอ็งจะค้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอ้เรียบร้อยครับ อืม เป็นยังไงผมบอกแล้วปืนเราอะดักยิงดีที่สุดครับท่านผู้ชม โอเค คนนอนเขาตายแล้วครับ เอ้ย สบายใจได้ละ เอ็งไม่ได้ใช้ระเบิดแพทแน่นอนเพื่อน อือหือ เป็นยังไงล่ะจ๊ะแม่สาวน้อย เจอปืนพี่เล่นเขาให้แล้วครับ ระเบิดเช็ครูเพื่อความปลอดภัยครับท่านผู้ชม
อาจารย์ตัวเอง
ให้ตายเถอะเพื่อน เร็วเร็วเร็วศัตรูเขาเล่นอยู่ยาวนะครับแม่สาวน้อย ผมติดใจเพื่อนอยู่อย่างเดียวครับคือเพื่อนเราเดินผ่านศัตรูไปอย่างนั้นได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหมาติดแสงลูกนี้ได้ยังไงครับเนี่ย เสียงเท้าขวามือผมมีครับท่านผู้ชม ระเบิดแพทเขาจะลอยมาทางยาวหรือเปล่าวะเฮ้ย เออเรียบร้อยปืนแพทตายครับท่านผู้ชม โอ้ยยิงเข้าหัวเนี่ยโคตรแรงเลยว่ะเฮ้ย โอ้ยเพื่อนเราโดนระเบิดแพทเข้าให้แล้วครับ <laughs> เอ้ยผมบอกเลยใครไม่กลัวไม่รู้แต่ที่เรารู้ว่าผมกลัวครับ เออศัตรูเขาไม่ได้เล่นสะพานเลยครับท่านผู้ชมระเบิดแพทก็ไม่ได้เล่นตรงจุดนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วผมดันเข้าก่อนเลยครับ
Special point.
ตัดมาก่อนหนึ่งคิวแล้วจากนั้นเราก็ถอยมาเลยครับ ตรงนี้ไม่มีใครเข้าต่อนะเฮ้ย ศัตรูเขาไม่ได้เล่นครับ ผมดูมองให้อยู่นะครับเพื่อนไม่ต้องห่วงครับ โอ้ยไอเวนเอ้ยระเบิดแพ้ครับท่านผู้ชม แม่งเอาซะผมสะดุ้งเลยเมื่อตะกี้นี้ อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยผมก็ยื้อเวลากระสุนปืนของเขาได้ครับ ไม่ให้เว้ย เอ็งคิดจะเล่นไวกับใครเอ่ย ผมล็อกมงเอาไว้ก่อนครับ sniper แล้วยังไงครับปืนผมมันโหดอะครับเพื่อน กับ snipe เนี่ยผมกล้าวัดอยู่ครับ ถอยจากระเบิดมาก่อนเลยครับท่านผู้ชม เอ้ยไม่ได้กินพี่หรอกครับ เอ้ยไม่ได้กินพี่หรอกครับ อืมนั่นไงแม่งเอ้ย อย่าวัดกับ sniper ครับมันอันตรายเกินไป สุดยอดมากครับเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ